เผยสถานะล่าสุด นุกปาย ไม่ใช่คู่จิ้นแล้ว หลังผ่านดราม่ามาด้วยกัน อีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีกระแสร้อนแรงต้องยกให้กับคู่นี้ นุกธนดล และปายปายโอริโอ เพราะมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก เราจะเห็นว่าทั้งคู่มีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้ง จนถูกสงสัยว่าใช่คู่จริงหรือไม่ อย่างไรถึงแม้ทั้งคู่จะออกมาประกาศลดสถานะไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้ว แต่ล่าสุด นุกปาย ก็ได้ควงกันออกมาเผยถึงสถานะล่าสุดของทั้งคู่ ผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่ม ตอนนี้ทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้วและเป็นอะไร นุก เรียกว่าเป็นบัดดี้เป็นเพื่อนเป็นบักหำน้อยเป็นเพื่อนได้หมดครับหลายสถานะ และแฟนตัวจริงมีไหม นุก ยังไม่มีครับ ปาย ปายก็ยังไม่มีค่ะ ที่ยังไม่มีแฟนเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ให้มีหรือเปล่า นุก ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่าจะเข้าใจว่าในอนาคต เราก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน และในอนาคตคนเราเกิดมาก็จะต้องมี ผู้หญิงก็จะต้องมีสามี ผู้ชายก็จะต้องมีภรรยาพวกพี่เขาก็น่าจะเข้าใจในอนาคต นอกจากดราม่าเรื่องเสียงไม่เพราะ ยังมีดราม่าเปิดตัวคู่จิ้น นุก ส่วนมากคนจะไม่ค่อยด่าตอนที่เขารู้ว่าเราเป็นคู่จิ้น หรืออาจจะด่าอยู่แต่เราไม่รู้ เวลามีดราม่าเข้ามาเรารับมือยังไง ปาย เราก็จะไม่เสพดีกว่าครับ ไม่เข้าไปดูหรือว่าถ้าสมมุติถ้ามีแอคปั่นเราใน TikTok เราก็จะบล็อกเลย เราก็หันหน้าไปอีกฝั่งดีกว่าเพื่อความสบายใจ